เดินออกกำลังกายค่ะทุกคน คือเก่ากิจวัตรประจำวันก็เดิน ออกกำลังกายนี่แหละสุขใจสุขกายก็อยู่ในป่านี่แหละ แต่เห็นเห็ดค่ะทุกคน เห็นเห็ด เห็ดเกิดแล้วนะคะ ไม่รู้เห็ดอะไรเนี่ยค่ะ ดอกขาวๆเนี่ยมาถ่ายทุกคนดูใกล้เนี่ยค่ะ นี่ดอกแรกของปีนี้ค่ะ ยายเจิ้มไม่เก็บกินหรอกนะคะ ถ่ายทุกคนเบิ่งซื่อๆค่ะ โอ้ยายเจิ้มก็จะเดินออกกำลังกายไปพูดละค่ะ ถนนใหญ่เหมือนเดิมค่ะทุกคน ก็มองหาเห็ดมอง อะไรข้างทางนี่แหละค่ะ ฟังเสียงนกไป ค่ะทุกคนมีความสุขมากเลยค่ะ ลมก็แห้งแห้งค่ะ ลมแห้งแห้งก็มีดอกไม้สวยๆให้เบิ่งค่ะ นี่ยายเจิมกับสิป้าเบิ่งรอๆนี่คือเก่าแล้วค่ะ เบิ่งสวน ดอกไม้สวนผัก อันนี้สตรอเบอรี่ค่ะทุกคน สตรอเบอรี่ก็ใหญ่แล้วค่ะ เห็นบ่ค่ะ เดี๋ยวก็จะได้เอาผ้า ไอ้ สีผ้าก็เอิ้นผ้าอะไรผ้าสแลงบอกคุม ถ้าไม่คุมนกก็จะมากินหมดเลยค่ะ ว่านกชอบมากค่ะสตรอเบอรี่ เดี๋ยวจะไปเบิ่งไอ้ ไอ้โรงเก็บของพระเอกโรงรถพระเอกก็นะ ว่าเพิ่นทำอะไร ค่ะทุกคนเบิ่งดู เบิ่งไงเด้อพระเอก ขอถ่ายคลิปหน่อยเด้อพระเอก นี่อิหยังอยู่ในนี้ เครื่องอุปกรณ์ล่ะเนาะ โอ้เพิ่นเฮ็ดอิหยังนี่ เอาถ่ายจักหน่อยหม้องนี้เนาะค่ะทุกคนให้เบิ่ง อือเครื่องอันนี้ค่ะ เครื่องอันนี้เป็นเครื่องอะไรวะติ เครื่องอันนี้เป็นเครื่องไอ้อิหยังก่อน เครื่อง ตัดไม้ค่ะทุกคน เอฟ ซี เก่าก็สิรู้ดอกค่ะว่า เครื่องเป็นเครื่องตัดไม้อันแหมนี่นะเพิ่นจะมี มันจะมีฟันอย่างเงี้ยค่ะ มีแขวแบบนี้แหม เราก็เอาไม้ใส่จังซี้ เนี่ยเอาท่อนไม้ใส่แบบนี้ก็ตัดตัดซะนี่ค่ะเนี่ยจะเป็นจังซี่ เพิ่นก็ตัดไม้บ่ได้แล้ว เพิ่นก็เลยจะขายค่ะ พระเอก พระเอกตัดไม้บ่ได้เนาะค่ะ ก็ต้องขายอะเนาะพระเอกเนาะเอาไว้เฮ็ดหยังแล้ว บ่ได้เฮ็ดแล้วเนาะอันนั้นก็เป็นใน หม้อง เครื่องยก ของหนักๆกันล่ะค่ะนะ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังบ่ได้แล้วเพิ่นก็เอาไว้จั่งซี้ล่ะค่ะไม่เป็นไรเพราะว่ามีหม้องเก็บของเก็บอะไรก็เอาไว้อย่างนี้ เพิ่นค่ะบรรยากาศ เห็นไหมคะ ท้องฟ้าสดใสสดชื่น พาไปดูดอกลูลูปินนำค่ะ ดอกลูปินในบานเต็มแล้วค่ะ เดี๋ยวมันจะร่วงก่อนยายเจิมก็ใส่บูทพาทุกคนลุยเลยค่ะเอาลมแห้งกับเบิ่งแบบลมแห้งนี่นะคะทุกคนดอกลูปินค่ะ มีงามบ่ค่ะ โอ้เต็มไปหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะ เฮ้ยคุณนะ เดี๋ยวข้ามเข้าไปอย่างนี้สิ เข้าไปอย่างนี้สิ จะเจิมใส่บูทลุยได้ค่ะ นี่ค่ะเฮ้ยที่บ้านในสีร่วงเบิดเอาละค่ะทุกคนคุณนะ คุณนะปีที่แล้วว่าหลายสิเด้ปีนี้กระจายไปหมดเลยค่ะ อันดอกลูปินนี่เขาสีกระจาย เร็วค่ะทุกคนอยู่นี่เขาก็สิแบบว่าจำกัดนั่นแหละค่ะ จำกัดก็คือไม่ให้ปลูกเอาทิ้งอย่างแบบเนี้ย แต่มันเกิดอยู่ในป่าแบบนี้ มันก็สวยเนาะยายเจิมก็ได้ถ่ายคลิปไว้ทุกคนเบิ่งนี่แหล้วเอาไว้จังซี่แหล้วค่ะ นี่ละอยู่ในป่าเกิดธรรมชาตินี่แหละค่ะทุกคนเห็นบ่โอ้ยอันเป็นสีชมพูมางามแท้ ถ่ายไกลๆก่อนนะ ไปทางใดล่ะ คนมักสีชมพูนะคะทุกคนอันนี้ก็สีชมพูแบบอันหนึ่ง อันนี้ก็สีขาวนี่แหมเบิ่งดูเออต้นนี้แหมต้นใหญ่งามแท้ นี่ เบิ่งไกลๆอยู่อันนี้กำลังขึ้น อ่อนๆอ้อๆนี่แหมงามบ่ค่ะไม่ทุกคนเบิ่งเลยค่ะ บรรยากาศก็ลมแรงแต่ก็ อยู่กับธรรมชาติแบบนี้ละค่ะ บรรยากาศดีสดชื่นสดใสจิตใจแจ่มใสนะคะอยู่กับธรรมชาติ ไม่วุ่นวายกับใครกับธรรมชาติอีหลีเงียบสงบ ไม่มีรถแล้วก็ไม่มีคนเดินผ่านมา ป้ายวิดพระเอกค่ะป้ายวิดคือบ้านป่าชนบทสวีเดนส่วนตัวค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนยายเจิมชนบทสวีเดน มื้อนี้ก็ลมแห้งค่ะทุกคน ลมแห้งสองมื้อแล้วค่ะ ยายเจิมก็ถ่ายไอ้ดอกไม้ป่าให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็พาไปเบิ่งไอ้ อันนั้นนำค่ะ เบิ่งโรงเก็บของพระเอกค่ะทุกคน ก็ได้มานั่งเว้านำทุกคนก่อนทักทายทุกคนก่อนค่ะ อืมไอ้อินเทอร์เน็ตมันช้าค่ะทุกคนลงคลิปก็บ่เป็นเวลาเวลา ยายเจิมก็สิถ่ายคลิปสั้นๆลงไปดอกค่ะทุกคนเอาแค่สิบนาทีพอจังซี้ คลิปยาวในสิบกว่านาทีขึ้นไปน่ะโหลดบ่ได้ช้าคักช้าแน่ค่ะอินเทอร์เน็ตอยู่เนี่ย อินเทอร์เน็ตไอ้ช้าบ่พอ พอในแบบว่า ไปจักชั่วโมงนึงก็ตัดหายไปเป็นห้านาทีเนี่ยค่ะทุกคน แต่ก็บ่รู้ว่ามันเป็นหยังเอ้าลมแห้งหลายแล้ว ลมแห้งมากแล้วนะคะเนี่ยทุกคนได้ยินไหมเนี่ย อืม อย่างนี้ได้เจิมบ่อย่างนี้อยู่ดอกเนาะ เป็นจั่งใดทุกคน ทางบ้านเฮาก็ บางพื้นที่ก็ฝนตกเนาะบางพื้นที่ก็แล้งเนาะค่ะ นั่นล่ะหน้าฝนก็ฝนก็บ่อยอิหยังก็ ฝนก็ไม่ไอ้ บ่ตกสม่ำเสมออะนะชาวไร่ชาวนาก็ข้าวก็บ่มีน้ำก็บ่เจริญเติบโต นั่นคือกันล่ะค่ะทุกคนปลูกมันปลูกอ้อยอิหยังจั่งซี้คือกันล่ะก็ต้องไอ้ต้องน้ำเยอะๆน่ะถ้าบ่มีน้ำมันก็จะบ่งามหั้นล่ะค่ะ ทางบ้านยายเจิ้มก็มีปลูกอ้อยค่ะทางนั้นน่ะ แต่ไอ้ ปลูกอ้อยแล้วคือส่วนหลายแล้วเนี่ยค่ะทุกคนเพราะว่าแถวบ้านยายเจิ้มมีโรงงาน โรงงานอ้อย นั่นล่ะค่ะ มักบ่ค่ะธรรมชาติมักคือเก่าเนาะค่ะทุกคน เอฟ ซี ทุกคน เอฟ ซี เก่านั่นล่ะ มักธรรมชาติก็มาเบิ่งคลิปยายเจิ้มนี่ล่ะ อยู่บ้านป่าชนบทสวีเดนเบิ่งแต่ธรรมชาติพาแต่ทุกคนเบิ่งธรรมชาตินะคะ นั่นล่ะ อันคลิปก็ไอ้เอาลงแต่หม้องป่าหม้องรอบบ้านจั่งซี้ล่ะค่ะชีวิตประจำวันของเจ้าของพระเอกเพิ่นก็ถ้าบ่แม่นได้ ได้ถ่ายบ่แบมแบมเพิ่นก็บ่ได้ออกหรอกค่ะพระเอกหั้นน่ะ ถ้ามื้อใดมีไอ้ วันพิเศษแหน่ก็ได้ถ่ายคือวันเกิดจั่งซั้นได้ถ่ายเลาเห็นบ่เพราะว่าเลาย่างไอ้ ย่างบาร์บีคิวจั่งซั้นจั่งซี้ก็ได้ถ่ายเลาค่ะแต่ว่าสิว่าไอ้วันธรรมดาที่ไปถ่ายเลาบ่ได้ค่ะเลาก็อยู่ส่วนตัวของเลาหั้นล่ะค่ะทุกคน เอาแค่นี้ล่ะค่ะมานั่งเว้า นำทุกคนเว้าไอ้ไป ตามเรื่องตามราวของยายเจิ้มนั่นล่ะค่ะ บ่มีหยังเว้าเนาะก็มีแค่นี้มีแต่ป่าๆก็เว้าเรื่องป่าๆเนาะค่ะทุกคนเว้าเรื่องไอ้ ป่าเรื่องธรรมชาตินี่ล่ะเพราะว่ายายเจิ้มอยู่กับธรรมชาติ ตื่นเช้ามาก็ออกกำลังกายออกกำลังกายแล้วก็เดินใน รอบๆบริเวณบ้านไปทะเลสาบแหน่ไปหม้องหั้นหม้องนี้แหน่นะคะเพราะว่าบ่ได้ทำงานเนาะค่ะ ร่างกาย ไม่สมบูรณ์ทำงานไม่ได้ก็ต้องอยู่อย่างนี้แหละค่ะทุกคน ก็ยายเจิมก็ขออวยพรให้ ทุกคนร่างกายสุขภาพแข็งแรงนั่นล่ะค่ะ เอาแค่นี้ล่ะค่ะพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ Thank you for watching. See you next video. Bye. Hello hello นั่งยิ้มก่อนค่ะ